สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Skylander ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยคนดีคนเดิมครับ และในวันนี้ผมก็จะมารีวิว monster สาย support สีม่วงน่าสนใจ นั่นก็คือน้อง Jet-Vac นั่นเองครับผม นี่เลยผมได้ทำการปลด Awake ขั้นสุดยอดแล้ว แล้วปั้นมาแบบยังไม่เสร็จดี แต่เดี๋ยวจะเอามาใช้งานให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ามันเจ๋งยังไงนะครับ แต่ก่อนที่จะเอาไปลองลุยเนี่ย เรามาดูกันก่อนว่าใส่ rune ใส่ Ether แล้วก็ skill เป็นยังไงบ้างครับ มาสำหรับ Jet-Vac ครับเป็นมอนธาตุลมสายสนับสนุน สีม่วง ก็ทำให้เราปั้นง่ายกว่าพวก Legendary ประมาณ สี่ เท่านะครับผม ง่ายๆ คือถ้าใครอยากไปปั้นตัวส้มเนี่ย ปั้นสีม่วงได้ สี่ ตัว ที่ทรัพยากรเท่าๆกัน อะไรประมาณนี้นะครับ มาสำหรับตัวนี้เป็นสาย support ที่ใส่ Ether ได้ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ มีช่องนี้เป็นอาวุธใช่ไหมก็เป็น Attack อยู่แล้ว ส่วนช่องนี้เป็นหมวกเราจะได้ Defense ช่องเกราะแขนนะครับ เราสามารถใส่เป็น Defense ได้เพื่อเพิ่มความถึก แล้วก็จะมีช่องเกราะใส่เลือดอยู่แล้ว แล้วอันนี้จะเป็นเกราะขาจริงๆ ช่องเนี้ยมันจะมี เอช พี ด้วย แต่ผมยังไม่มี เอช พี ดีๆ ก็เลยใส่เป็น Defense ไปนะครับ แล้วอีกช่องหนึ่งจะเป็นเครื่องประดับ เครื่องประดับเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากเล่นยังไง อยากจะเล่นให้มันเป็นแบบต้านทานเยอะๆก็ได้ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมใส่เป็นอัตราแม่นยำเอฟเฟกต์เพื่อให้มันเป็นตัวเปิดเกราะแตก ด้วยความที่ skill ของมันนั่นเองนะครับผมมาเราไปดู skill กันต่อ ที่ผมใส่เครื่องประดับเป็นเพิ่มเอฟเฟกต์แม่นยำเพราะ skill สองนี่เลยนะครับ ถ้าเหนี่ยวไกปืนเนี่ย มันจะมีโอกาสเจาะเกราะศัตรูนะครับ ลด def เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ turn และแถมโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจำนวน hit อยู่ที่ สาม hit เกมนี้ stack ของ debuff เนี่ยมันซ้อนกันนะครับ ก็มีโอกาสทำให้มันเกราะแตกได้แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ turn เลยเห็นปะสี่ turn นี่แบบคือนานมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอัพ skill ให้เต็มนะครับผม ถึงจะได้เป็นขนาดนี้ แล้วก็ต้อง awake หกดาวม่วงด้วย ไม่งั้นมันจะไม่ปลดให้เป็นจำนวนฮิตสามครั้ง มันจะตีแค่แบบทีเดียวนะครับ ส่วน skill แรกครับ ปืนใบพัดดูดอากาศเนี่ย มันจะเป็นการเหมือน buff โล่ให้กับทั้งทีม แล้ว buff โล่จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ turn เลยครับ แล้วในขณะนั้นก็จะ heal ตัวเองด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็จะชาร์จ พอชาร์จเสร็จก็เลือกเป้าหมายเพื่อที่จะ heal ให้กับเพื่อนเราได้ หนึ่ง เป้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ เห็นว่า cooldown ของ skill heal อันเนี้ยแล้วก็ buff ในตัวเนี่ยอยู่แค่ สอง turn แล้วก็ใช้ mana แค่ สอง เท่านั้นนะครับ ส่วนท่านี้ก็ใช้ mana แค่ หนึ่ง cooldown แค่ สอง cooldown ไวมาก ส่วน passive skill ครับสายลมโอบอุ้ม เมื่อเข้า turn ของมันก็จะมีโอกาสที่จะใช้ regen ใส่ตัวเอง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ regen จะอยู่ สอง turn ด้วยนะครับผม ง่ายๆก็คือมีโอกาสครึ่งๆ ที่จะแบบได้รับ buff regen ตลอดเวลา ส่วน lead ครับ มันจะเป็น lead ให้กับตัวเองได้ def เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้ แล้วก็เพิ่มค่าต้านทานให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น lead ให้กับตัวอื่นมันจะได้แค่ต้านทาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เห็นไหมว่ามันดูแบบเป็นสาย sup แบบเต็มตัว แล้วก็ถ้าเราค่าพลังที่ผมทำได้ก็จะประมาณนี้ อาจจะมี crit rate จากการตีบวกนะครับ ไปลง crit rate หลายอันอยู่ มา เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานให้เพื่อนๆได้ชมกันใน Arena แล้วกัน ใน Arena อือหือ อันนี้ดูแบบเข้มๆ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะลองนะ เดี๋ยวเราจะจีใหม่ก่อน เราจะเอา Stealth Elf ออกแล้วก็เอา Jet-Vac เข้าไปเลย ตอนนี้ทีมเราจะมี tank sup สอง damage หนึ่ง ดูว่าจะไหวหรือเปล่านะ เจอกับทีมนี้ Wild Storm ก็ดูไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ Smolder Dash แล้วก็นี่นะ ไป เราไปลอง test skill กัน อืม นี่ มาถึงก็จะให้ซูรู buff ไปก่อนนะครับ อืม ตีนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะให้ Jet-Vac นะครับ เปิดเกาะแตกลองดูว่าจะติดหรือเปล่า อันนี้ผมยังตีเครื่องประดับไปแค่สามเองนะ อ่า ติดหนึ่งทีครับ เห็นไหมสี่ turn ลด สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะ provoke ไว้ก่อนนะครับผม เราก็จะให้ Jet-Vac buff โล่ซ้อนของ อ่ะ buff โล่แล้วก็ buff โล่ให้ตัวเองครับ มันจะ heal แล้วตอนนี้เราจะมี buff โล่สองอันเป็น def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้นไม้เราถึกมากๆครับ provoke รอไว้เลย แล้วนี่ก็จะชาร์จรอเหมือนกัน เป็นอันต้นไม้ก็จะ regen ไว้ก่อนหนึ่งที จบเธอนะ ฝั่งเขายิงมา อือหือ ตีแทบไม่เข้า <laughs> และนี่ Jet-Vac สามารถฮิวได้ต่อ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ อันนี้ก่อนละกันนะ มาเข้าให้ แล้วก็ยิงจิ้วจิ้วจิ้วเข้าไป จิ้วจิ้วจิ้วซ้ำไปอีก นี่ครับ หลังจากชาร์จเสร็จก็จะเป็นฮิว เราก็จะได้ยิงเกราะแตกต่อ เราจะเปิดเกราะไว้ โอ้โห เกราะแตกไม่ติด ต้องไปตีบวกเครื่องประดับก่อนนะ แล้วก็โปรโวก เนี่ยด้วยความที่ cooldown ใช้น้อยเนี่ยทำให้เราใช้ skill combo กับ Super Shot ได้เป็นอย่างดีเลยนะ ผมจะเปิดเกาะแตกไว้ก่อน โอ้โห เขาต้านทานว่ะ อันนี้เปิดเกาะไปเลยได้ไหม ไม่เอาไม่เอาชาร์จก่อน แล้วก็จะ buff โล่ พร้อมกับ heal ตัวเองไป จะเห็นว่า regen ของ Jet-Vac ไม่ขาดเลยนะ นี่ก็ heal heal ไปให้มันจบจบ <laughs> ดูดิ แล้วต้นไม้เราที่ไล่ buff ตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ buff อันเก่าสี่ turn ยังไม่ขาด buff อันใหม่มาเพิ่มอีกนะ buff ซ้อนซ้อนเงื่อน ซ้อนเข้าไปจนร้องขอชีวิต อ่ะยิง ยิงติ้วติ้วติ้วไป แตกหนึ่งฮะ เราก็ยิง แล้วเราก็จะฮิวให้ต้นไม้ด้วย buff แทบแบบ ไม่ขาดอะ ต้นไม้ก็ provoke อีกรอบ ทีมนี้ถ้าเจอพวกแท้งอาจจะลำบากหน่อยนะ แต่นี่ถ้าเรายังไม่เจอเนี่ย เจอแบบ damage เยอะๆหน่อย เล่นแบบนี้สบายฮะ เอาไปสู้กับทีม damage หนักๆได้ ผมว่าต่อให้เป็น ambush เราก็น่าจะแท้งอยู่นะ def ต้นไม้เราหนามาก อันนี้เราจะเปิดเกาะฮะ เนี่ย def แตกไปสองที แถมติดไอ้นี่ด้วย ห้า turn ถ้าไม่มีตัวล้าง debuff นี่แบบว่า เกาะแตกทั้งวันอะ นี่อ่ะ เดี๋ยวผมจะยิงฟรีก่อนนะ เอานี่ก่อน ยิง Smolder Dash แล้วนี้ก็ฆ่า แล้วนี้ก็จะชาร์จ แล้ว Jet-Vac ก็จะ buff โล่เข้าไปอีก นี่ครับ โล่ซ้อนซ่อนเงื่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เล่นคู่กับซูรู นะ แล้วก็ฮิวให้ แทบอมตะ บอกได้แค่นี้ว่าแทบอมตะ อ่ะ Super Shot ยิงแตกไป จริงๆให้ Jet-Vac ยิงเกาะแตกก่อนได้นะ เนี่ยครับ แค่นี้เราก็สบายแล้ว เราก็ข้าม turn ไป Smolder Dash มันก็จะตายไปเอง เป็นไง พลังของ Jet-Vac นี่นะฮะ ถ้าไอตัวเนี้ยถ้ามันยังอัพไม่สุดอะผมว่ามันจะยังยังไม่ค่อยน่าเล่น แต่พอเรายอมอัพ skill ไปสุดอะเห็นป่ะว่ามันจะแบบลด cooldown ลด mana ตรงเนี้ยเต็มเลยครับ แล้วก็ด้านล่างระยะเวลาเอฟเฟกของ buff โล่เนี่ยเพิ่มอีกหนึ่ง turn ทำให้กลายเป็นสี่ turn อย่างที่เห็น มันก็เลยเป็นตัว support ที่ดีมากๆ แล้วก็ support ในเรื่องของทำ damage ได้ด้วย เพราะว่าเกราะแตกได้ยาวนาน ก็ใครที่กำลังมองหาตัว support เจ๋งๆนะครับผมก็แนะนำตัวนี้เลย Jet-Vac ลองปั้นมาแล้วลองใช้ดูแล้วประทับใจมากครับผม สามารถใช้คู่กับ damage เดี่ยวๆได้ดี แล้วก็ทำให้ทีมถึกขึ้นมากเลยนะครับ ยิ่งเล่นกับซูรูเนี่ยบอกเลยว่า def บวกมาอีกเยอะมาก แข็งมากๆครับ เจอ damage แข็งๆนี่ก็ตีเราไม่เข้าเหมือนกันนะลองปั้นมาเล่นกันดูครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกัน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ